ทุกคนน้องดีจะพามาดูว่าเซเว่นที่ฮ่องกงมีอะไรบ้างไปดูกัน เชิญดูหนูดี ทุกคนมีร่มนะคะ มีร่มอันใหญ่แล้วก็เสื้อกันฝนแล้วก็ร่มอันเล็กด้วยค่ะ และนี่คือพวกเครื่องดื่มต่างๆนะคะ มีเบียร์ด้วยค่ะ แล้วก็ไอติมนี่ค่ะไอติม ไอติม แล้วก็เครื่องดื่มกับขนมค่ะ แล้วก็มีขนมฝั่งนี้เป็นขนมปังนะคะ นี่จะเป็นแบบพวกคุกกี้นะคะ หรือพวกอาหารทานเล่นขนมขนมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบพวกขนมจีบนะคะทุกคน
เออน่ากินนะ
อันนี้เป็นจะเป็นพวกลูกอมนะคะทุกคนมีจุ๊บปะจุ๊บด้วย นี่ค่ะเป็นทอส เอ็ม เอ็ม ก็มีนะคะ อันนี้จะเป็นพวกขนมเคี้ยวเล่น เช่น เอ็ม เอ็ม และอย่างอื่นอีกมากมายนะคะ อันนี้เป็นพวกยาค่ะทุกคน และก็โซนนี้เป็นโซนมาม่านะคะ มาม่าเขาแอบเหมือนเกาหลีนะคะ ที่ประเทศไทยน้องหนูดีเขาน้องหนูดีกินอันนี้นะคะ หยิบให้หน่อย ทุกคนนี้เป็นโซนเครื่องดื่มนะคะ พวกชาแล้วก็พวกน้ำโซดาหรือน้ำน้ำเปล่าหรือน้ำอย่างอื่นก็น่ากินมากเลยค่ะ ถูกว่า ทุกคนตรงนี้มีนมด้วยนะคะ
นี่นี่ตรงนี้
ทุกคนอันนี้มันคืออะไรอ่ะนี่มันทุกคนอันนี้มันคืออะไรอ่ะเหมือนปูอัดเลย
อันหนึ่งสองสาม
นี่ทุกคนเขาสามารถทำมาม่าตรงนี้ได้เลยหรืออาหารแช่แข็ง ทุกคนมีที่ทำกาแฟด้วย นี่แล้วเราก็มายืนกินตรงนี้ค่ะทุกคนดูสิ แต่วันนี้น้องคนนี้ยืนไม่ไหวขอไปกินที่โรงแรมนะคะ ทุกทุกคนดูสิ มีถังขยะด้วย โอ๊ยลืมไวน์ทุกคนลืมไวน์ ลืมได้ยังไงนี่คือโซนไวน์นะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะเซเว่นที่ฮ่องกงแตกต่างแตกต่างจากเซเว่นไทยไหมคะ ถ้าใครคิดว่าแตกต่างกดหนึ่งถ้าใครคิดว่าไม่แตกต่างกดสองนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สนุกจริงๆ บาย